บริษัท Joy and Coin Corporation ขอเติมเต็มความฝันให้กับเหล่าสมาชิกทุกท่าน โดยการจัดทริปท่องเที่ยวตะลุยอิตาลี กับโปรแกรมท่องเที่ยวประจำปีสุดพิเศษ นำท่านชมเมืองเวนิส เป็นหนึ่งในเมืองที่สวยที่สุดในประเทศอิตาลี เป็นเมืองที่รู้จักกันในด้านของความเจริญรุ่งเรืองทางด้านประวัติศาสตร์และศิลปะ ที่ได้รับฉายาว่า ราชินีแห่งทะเลอาเดรียติก เยี่ยมชมความงดงามของโบสถ์ซันตามาเรีย เป็นโบสถ์สไตล์บาโรกที่ตั้งบริเวณปากแกรนด์คาเนล ทางด้านทิศใต้ก่อนจะออกสู่ทะเลสาบ หอระฆังซานมาโก เป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชม มีความสูงถึง 98 เมตร ต่อด้วยนั่งเรือกอนโดล่า ลัดเลาะไปตามคลองต่างๆในเวนิส สัมผัสกับความสวยงามและวิถีของชาวเมืองที่จะสร้างความประทับใจอย่างไม่รู้ลืม เยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมหาวิหารแห่งเมืองมิลาน เป็นวิหารหินอ่อน สถาปัตยกรรมโกธิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งใช้เวลาในการสร้างนานถึง 500 ปี ร่วมสัมผัสความงดงามตระการตาของทะเลสาบเลคโคโม เมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งของทะเลสาบ ที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม จากเทือกเขาที่รายล้อมโอบกอดทะเลสาบเอาไว้ สีสันของบ้านเรือนที่นี่จะใช้สีสันที่สดใส ดูกลมกลืนเข้ากับทะเลสาบสีน้ำเงินเข้ม และป่าเขาสีเขียวได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว แล้วท่านจะต้องมนต์สะกดและหลงรักมัน ทริปท่องเที่ยวสุดพิเศษนี้สำหรับสมาชิกทุกท่านที่สามารถทำคุณสมบัติซ้าย 800 ขวา 800 ระยะเวลาการทำโปรโมชั่นนานถึง 6 เดือน เริ่มวันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 ความสนุกกำลังรอท่านอยู่ที่อิตาลี มหานครแห่งความฝัน และดินแดนแห่งคาสโนวา และไปเที่ยวด้วยกันกับเรานะครับ